สวัสดีค่ะ FC ในที่สุด jr ก็เอาชนะใจตัวเองได้แล้วนะคะ ทำให้สามารถอ่านผลงานออกมาได้ หลังจากที่หยุดตัวเองไป1อาทิตย์นะคะ ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจ jr เสมอ และคอยเป็นห่วง และให้โอกาส jr ว่าจะรอ jr นะคะ ใน1อาทิตย์ที่ผ่านมา jr ก็รู้สึกไม่ดีเลย ที่ตัวเองไม่เป็นมืออาชีพ ปล่อยให้อารมณ์ส่วนตัวมาทำร้ายงานที่ตัวเองตั้งใจผลิตออกมาด้วยหัวใจ ในแต่ละ EP ในแต่ละเรื่อง jr รักตัวละครและผลงานของ jr มาก และมีความสุขทุกครั้งที่ jr กลับไปฟังซ้ำอีกนะคะ เพราะจากเจตนารมณ์ตั้งแต่แรกที่ jr ทำช่องนี้ขึ้นมา ก็เพราะ jr อยากมีผลงานเป็นของตัวเองไว้ฟังบ้างก็เท่านั้น แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็มี FC เข้ามาติดตาม และให้กำลังใจ jr เสมอ ยอมรับว่าตอนนี้ jr รู้สึกเกรงใจ แล้วก็ขอบคุณ FC เป็นอย่างมาก ที่ไม่ทิ้ง jr ในขณะที่ jr ทำตัวงี่เง่า ไม่เป็นมืออาชีพ เอาอารมณ์ส่วนตัวเป็นใหญ่ จนทำให้งานออกมาไม่ได้ ใน1อาทิตย์ที่ผ่านมา โอกาสนี้ jr ขออภัย และก็ขอโทษ FC จากใจจริงด้วยนะคะ สัญญาค่ะ ว่า jr จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มาก ให้สมกับที่ FC เข้ามาฟังผลงานของ jr นะคะ jr ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ jr jr ยอมรับว่า jr กดเข้าไปอ่านซ้ำไปซ้ำมาตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่า jr จะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ แต่ jr ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกให้ jr สู้ๆ แล้วบอกว่า FC กำลังรอ jr อยู่ และบอกให้ jr ว่าอย่าท้อ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และ FC ก็ส่วนมากก็จะบอกให้ jr ดูแลสุขภาพ บอกว่าเป็นห่วง jr คอยเป็นกำลังใจให้ jr และที่สำคัญ FC ก็บอกว่ายังไงก็จะรอ jr และสิ่งสำคัญที่ทำให้ jr สะท้อนในหัวใจก็คือ FC บอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะ jr แล้วสบายใจ มันจะมีสักกี่คนล่ะคะ ที่เห็นเราหัวเราะแล้วรู้สึกดีไปกับเรา ขอบคุณ FC มากนะคะสำหรับข้อความที่ส่งมาให้ jr ยังมีอีกหลายข้อความที่ jr ไม่ได้กล่าวในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกรัก jr บอกให้ jr สู้ๆ และรอฟังเสียง jr อยู่ และขอบคุณที่เชื่อในศักยภาพของ jr ว่า jr จะกลับมาอีกครั้งได้นะคะ หลายๆข้อความที่ FC พิมพ์เข้ามาให้ jr 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา jr อ่านซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอดเลยนะคะ และรับรู้ถึงความห่วงใยที่ FC มีให้ jr นะคะ และอีกอย่างที่ jr อยากจะขอบคุณที่สุดอีกคน ก็คือน้องน้ำตาล ช่องชูการ์คิวนะคะ น้องได้เข้ามาให้กำลังใจและถามไถ่ความรู้สึก ใส่ใจความรู้สึกของพี่ jr ตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมา ยอมรับว่าพี่ jr ตั้งตัวไม่ติด จนแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักออกไป จากในคลิปเสียงของพี่ jr แต่น้ำใจที่น้องน้ำตาลมีต่อพี่ jr ทำให้พี่รู้สึกซาบซึ้งยิ่งนัก ถ้ามีสิ่งไหนที่พี่ jr ได้ก้าวล่วง จนเกินไปทำให้น้องไม่สบายใจ พี่ jr ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ jr ขอโทษจากใจจริงนะคะ จากที่ FC ติดตาม jr มาตลอด ก็คงจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าที่ jr ทำเรื่องนิยายรักโรแมนติกนี้ขึ้นมา จุดเปลี่ยน ที่ทำให้ jr อยากทำช่องนิยายรักโรแมนติกนี้ขึ้นมา ก็เพราะ jr ได้ฟังเสียงอ่านนิยายของน้องน้ำตาล และพี่ jr ก็ตกหลุมรักเสียงน้องน้ำตาลอย่างมาก และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ฟังน้องน้ำตาลอ่านนิยาย พอพี่ jr ได้มาเริ่มทำนิยาย และอ่านลง YouTube บ้าง ปัญหามันก็ตามมามากมายในเรื่องของการผลิตผลงานออกมา และคนที่คอยให้กำลังใจและให้คำแนะนำพี่ jr จนทำให้ jr มาถึงทุกวันนี้ก็คือน้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็อีกคนก็คือพี่น้ำฝนจากช่องชูการ์คิวนะคะ ทุกคำแนะนำล้วนออกมาจากความจริงใจ jr รับรู้ได้และซาบซึ้งใจอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ปัญหาของ jr ในครั้งนี้ทำให้ผลงานมีปัญหาและไม่สามารถผลิตผลงานออกมาได้ ทำให้ jr ได้คิดและ พิจารณาตัวเองนะคะว่า jr เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องกับผลงานมากจนเกินไป ไม่เป็นมืออาชีพ ถ้าเกิดสิ่งที่ jr ได้ทำลงไปใน1อาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ใครหลายๆคนไม่สบายใจ และคอยเป็นกังวล jr ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ถ้า jr ไม่ออกมาในวันนี้ jr คงไม่สบายใจไปอีกนานเลยล่ะค่ะ ขอโทษ FC ที่ให้รอ และขอโทษน้องน้ำตาล ที่พี่ jr ทำให้ไม่สบายใจ jr ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีๆที่มีให้เสมอมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ และพี่ jr ขอโทษอีกครั้ง ที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง มากจนเกินไป ในคลิปเสียงและไลฟ์สดช่วง1อาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้น้องไม่สบายใจ พี่ jr ขอโทษจริงๆค่ะ และตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมา น้องก็ยังเข้ามาถามไถ่ความรู้สึกของพี่ jr เสมอ ว่ากลับมาเป็นปกติหรือยัง อยากให้กลับมาผลิตผลงานให้ FC เหมือนเดิม เพราะ FC รอ jr อยู่ และคอยย้ำกับพี่ jr ว่า สิ่งที่พี่ทำ เป็นความสุขของพี่ไม่ใช่หรอ แล้วพี่จะทิ้งมันไปได้อย่างไร ประโยคนี้มันทำให้ jr ได้คิดและได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ สุดท้ายนี้ คิดว่า FC และน้องน้ำตาลคงจะให้อภัยพี่ jr นะคะ กับความงี่เง่าของพี่ในครั้งนี้ jr สัญญาค่ะ จะผลิตผลงานออกมาให้ FC ได้ฟังอย่างต่อเนื่อง ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้ jr ละอายใจยิ่งนัก ที่ทำให้ FC ต้องรอ และทำให้น้องน้ำตาลไม่สบายใจ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ขอโทษค่ะ